ขณะนี้เวลา 6:06 นะคะนี่คือบรรยากาศตอนที่เรานั่ง อยู่ริม แม่น้ำโขงนะคะ ได้ยินเสียงน้ำเบาๆ อยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ ที่นี่คือ SangKhom River View บรรยากาศนะคะตอนเช้า ฝั่งโน้นก็คือประเทศลาวนะคะ อากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะออกไป เดินดูข้างนอกนิดนึงนะคะ จะให้ดูว่าโรงแรมนี้ บรรยากาศเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้ดูในห้องก่อนนะคะ อาจจะรกนิดหน่อย ฝั่งโน้นคุณชันชัยกำลังออกกำลังกายนะคะ เห็นไหมคะเขาจะมีระเบียง แล้วก็มีที่นั่ง สวยนะคะ ตรงของเราห้องเราอยู่นี่อยู่ริมพอดีนะคะตรงนี้ เก๋ๆรกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามาถึงเมื่อคืน สภาพห้องนะคะอันนี้ห้องราคา 700 บาทนะคะ มีอาหารเช้าด้วยนะคะ มีอาหารเช้าด้วย ห้องนอนห้องนอนแล้วก็มีระเบียงแล้วก็ ฝั่งนี้ก็แม่น้ำนะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็โอเคนะคะใช้ได้แต่ผ้าเช็ดตัวก็ปรับปรุงนะคะควรปรับปรุงนะคะ เพราะว่า <laughs> ชอบสีขาวมากกว่านะคะ ตอนเข้ามาเขาก็จะมีถุง แบบนี้ให้ ประตูของ อันนี้จะเปิดแบบนี้นะคะ เขาจะเปิดไว้เขาจะไม่เสียบปลั๊กอยู่ในนี้ก็จะมี กุญแจ แล้วก็มี รีโมท โทรทัศน์นะคะรีโมทโทรทัศน์กับรีโมทแอร์ใส่เข้ามานะคะ ก็ เป็นแบบนี้ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ โรงแรมนี้มีสระว่ายน้ำด้วย ลักษณะสไตล์ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ อิฐสีแดงแบบนี้นะคะ ก็ จัดสวนนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำเล็กๆนะคะ ทีมเรามาก็นอนเรียงกันตรงนี้ สระว่ายน้ำเขาก็ ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศ ก็โอเคอยู่นะคะ ทุกห้องก็จะมีแบบ ปูนปั้นนะคะ มีอิฐแล้วก็ ก่อด้วยลักษณะแบบอิฐนะคะ แต่งด้วยอิฐแล้วก็ปูนปั้นแบบ ว่าทำเป็นงาน ที่ดูแบบหยาบๆนะคะแต่มีศิลปะ แล้วก็ลักษณะของการทำสวนนะคะ ออกแนวเหมือนสไตล์อังกฤษอะไรแบบนั้นนะคะ ฝั่งข้างในทางโน้นนะคะ ตรงนั้นก็ทำสวยนะคะ ตรงทางเข้า เขาจะทำเป็นอิฐแล้วก็ทำเป็นช่องนะคะสำหรับปลูกต้นไม้ให้มันพอดีกับช่อง แล้วก็ตัวอาคารของเขาเนี่ยเขาก็จะ ปลูกต้นไม้ให้เลื้อยขึ้นไปข้างบนนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งอาคารอีกอาคารหนึ่ง ที่เขาเป็นเหมือนเป็นตึกนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งเหมือนเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ก็สวยดีนะคะ ก็จะมีรูปปั้นแบบเนี้ย รูปปั้นเทพ รูปปั้น ต่างๆนะคะที่ดูอ่อนช้อยดูแบบ เหมือนแบบ ทรงอย่างนี้นะคะ อยู่ทั่วไปนะคะ มีหลายจุด ที่เขาทำรูปปั้นแบบนี้ไว้ เขาเอามาตั้งนะคะ เขามาตั้งไว้ ตอนแรกเราเข้าใจว่ามีทางเดินไม่มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ดินจะไม่ได้อยู่ติดกัน น่าจะเป็นในเมืองนะคะ ที่เขามีทางเดินสำหรับออกกำลังกายปั่นจักรยานหมอกเยอะมาก หมอกหนามากเลยนะคะ หมอกหนามาก น้ำไหล แรงเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูตรงนี้ก็เป็นรูปพญานาคนะคะ ฝั่งนี้ก็จะริมฝั่งแม่น้ำทั้งหมดเลยนะคะ ที่อยู่ติดฝั่งนี้ ได้ยินเสียงเรือนะคะเล็กๆอยู่ตรงนั้น เห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเพราะว่า ตอนเช้าหมอกค่อนข้างเยอะมากค่ะ หมอกหนามาก บรรยากาศตรงนี้โอเคเลยใช้ได้เลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูสักหน่อยนะคะ ว่ามี อาหารเช้าเขามีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะคะ อาหารเช้า แต่ชอบนะคะ ชอบบรรยากาศใช้ได้เลย ใครมาที่นี่ก็ แวะมาพักได้นะคะ เหมือนกับลักษณะแบบ ออกแบบแบบเหมือนบ้านโบราณอย่างนี้นะคะ แต่งเหมือนบ้านโบราณที่ มี เข้าใจว่าตรงนี้เขาน่าจะปลูกไม้ดอกอะไรเงี้ยนะคะ เป็นเหมือนระเบียงที่ออกมา แต่ว่าจะเป็นแบบไม้ดอกไม้ประดับอะไรเงี้ยนะคะ แล้วให้อารมณ์แบบว่า เหมือนสไตล์อังกฤษอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนแถวยุโรปอะไรเงี้ยนะคะ ทำสวยดี ถือว่า โอเคนะคะ ใช้ได้เลย แล้วยังมีตรงนี้ที่ลงไปทานข้าวตรงนี้ได้ด้วยหรือเปล่า เนี่ยข้างบนเขาก็เป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ง อาคารนี้ก็จะเป็นส่วนที่ต่อติดกันนะคะ เหมือนอาคารยังทำไม่เสร็จแต่จริงๆเขาน่าจะตั้งใจให้เป็นแบบนี้อยู่แล้ว มีใครเอามะพร้าวมาไว้ตรงนี้ด้วย เมื่อวานเรามาเช็คอินตรงนี้นะคะ SangKhom River View แล้วก็เอากุญแจแล้วก็เดินไปฝั่งโน้น ตรงนี้อาจจะยังทำไม่ค่อยเสร็จดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเดินลงไปตรงนี้นะคะ ว่ามีอะไรให้ดู คือพาชม โรงแรมว่าอย่างนั้นนะคะวันนี้ อ๋อ เหมือนเขาจุด เป็นอาคาร แบบข้างบนโดมแบบแปดเหลี่ยม แต่ว่าตรงนี้คือตากผ้า <laughs> ตากผ้าเช็ดเท้าผ้าเช็ดตัวผ้าห่ม ตรงนี้น่าจะใช้ประโยชน์ได้อย่างอื่นด้วยนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะแขกไม่เยอะนะคะ ช่วงนี้สันนิษฐานนะคะว่าแขกไม่เยอะเขาก็เลย เอามาใช้ประโยชน์แบบนี้นะคะ แต่วิวก็สวยนะคะเนี่ย ตรงนี้ถือว่าโอเควิวสวยเหมือนกัน ฝั่งโน้น มองไม่เห็นเลย หมอกหนานะคะ เดี๋ยวให้เขาไปดูข้างในอีก ว่าข้างในมีอะไรนะคะ ตรงนี้เมื่อวานเรามาค่ำนะคะ มาถึงตอนเย็นพอดี เราจะมา เช็คอินตรงนี้ เจ้าหน้าที่เขาอยู่ตรงนี้เรามาเช็คอิน เขาแจ้งเราว่ามากินข้าว ไม่แน่ใจว่า เป็นตรงไหนนะคะ น่าจะแถวนี้ ออกจากข้างใน แบบนี้ นี่คือข้างหน้านะคะข้างหน้า อาคารเขา ดู SangKhom River View SangKhom River View ฝั่งตรงข้ามก็มีรีสอร์ทนะคะ ตรงข้ามของเขาก็มีรีสอร์ทเหมือนกัน SangKhom River View มีร้านอาหารด้วย อยู่ที่หนองคายนะคะ จากนี้เขาก็เขียนหลักกิโลโตๆไว้ด้วยนะคะว่า ไปกรุงเทพเนี่ย ระยะทางอยู่ที่691กิโลเมตร691กิโลเมตรอันนี้มีร้านอาหาร ป้ายโรงแรมเขานะคะ SangKhom River View ใหญ่อยู่นะคะนี่มีฝั่งโน้นด้วยอาคารฝั่งโน้นด้วย แล้วก็อาคารตรงนี้ส่วนที่เป็นรับแขกรับอะไรที่เป็น จุดที่เรามารับกุญแจนะคะแล้วมีอาคารฝั่งนี้อาคารด้านหลังอีก ที่ติดแม่น้ำนะคะเนี่ย แล้วลักษณะอาคารเขาเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้นะคะ ทางเข้าฝั่งนี้ เป็นโรงแรมที่ทำสวยเหมือนกันนะคะทำสวยทำออกแบบดี ให้มีความแบบเป็นธรรมชาติ คือระยะยาวนะคิดว่าเขาคงแบบ เนี่ยถ้าต้นไม้เลื้อยขึ้นไปก็คงเป็น เหมือนร้านอาหารร้านกาแฟมาเช็คอินถ่ายรูปสวยๆได้เลย เนี่ยชอบตรงนี้เหมือนกันนะคะที่เป็นต้นไม้เขา ที่เขาทำเป็นแบบ เป็นแบบรั้วนะคะ ข้างหน้าแล้วเขาก็ปลูกต้นสน แทรกเข้าไป แล้วก็ต้นมันตีนตุ๊กแกเนี่ยปีนขึ้นไป พอขึ้นไปถึงข้างบนนี่คงจะสวยดีนะคะ เพราะมันจะเป็นสีตัด สีเขียวตัด นี่ก็เริ่มเลื้อยไปละ เลื้อยเข้าไปแน่นดีเหมือนกันนะคะ มีต้นไม้แทรก อยู่ระหว่างพื้นที่นะคะ ในฝั่งนี้ก็มีทางขึ้น เพื่อที่จะขึ้นไปหอคอยข้างบนที่จะชม เข้าใจว่าเข้าชมบรรยากาศได้ บรรยากาศริมน้ำได้นะคะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็น สวนนะคะ เนี่ยลักษณะเราคิดว่า ออกแบบสวยเหมือนกัน แล้วนี่เขาทำตัดหญ้าเรียบร้อยดีนะคะ ฝั่งนี้ก็เมื่อวานมีคนว่ายน้ำ นั่งรับประทาน อะไรอยู่ตรงริมสระเนี่ยได้นะคะ สวยงาม ข้างบนมีคนพักนะคะ นี่ก็สวยนะคะบรรยากาศเขาใช้ได้ มีห้องพักอีก ฝั่งนี้ก็มีห้องพักอีกนะคะ แต่เราชอบฝั่งนี้ ฝั่งที่เราพัก เก๋ดี สวยงามมากเลยน่าเอาไปทำเหมือนกันนะคะเนี่ย น่าไปทำที่บ้านเราเหมือนกัน โอเค